จานัดมีก่อ
ไม่กี่ห้าแกนครับ
แถวรูเห็ดถอบครับผม วันนี้ หนุ่มสายลุยครับ มันออกแต๊นะครับผม เป็นฮาอยู่ครับ
เป็นคิงเป็นฮาอยู่
รอมันออกแต๊ๆ ก่อนครับ เดี๋ยวถ่าย จานัดเขาได้มาน้อยครับ แหมสักติดกะ
แหมสัก 3 วันระเบิดครับ
แล้วเนาะ ขาวอ่ะ กี่แก่น
เอาละ นับแก่นครับ เดี๋ยวนี้ จ้ำนักเด้อ จ้ำเผลิดเอาครับ จ้ำเผลิด จ้ำเผลิดเอาเนอะ
อยู่ดูครับ ตอนนี้กำลังออกเนาะ นี่ออกแต๊เลยครับผม
ออกแต๊ครับ
ใจพอมันก่อน เนี่ย สักติดเข้ามาใหม่ครับผม เจ้า นี่
นับเม็ดสิกันครับนี่
กำลังออก
กำลังออกครับ อ๋อ
นี่กี่แก่น
เจ้าปะ
นี่แหมกี่แก่นในที่เปิ้นเนี่ย
อ๋อ ให้
เอา เปาะกันเลย มันเป็นฮาแก่นน้อยครับ
แก่นน้อย
เห็ดกำลังออกครับ
เป็นฮา เป็นคิงเป็นฮาอยู่
เห็นสักติดนี่จับบ่
เห็นสักติดเนี่ย เห็นสักติดก็ให้แก่แล้วกะต้น เห็นสัก 3 วันเนี่ย
ขาวอะ โบ้เหรอ
ต้องอู้ถึงความขาวแล้วครับ โอ้ เฮ้ย ต้น พาให้ชมเลยครับนี่ เห็ดถอบหนุ่มบ้านทานี่
ดี ขาวจะโละ
ขาวจะโละดู ว้า ว่าแตกแล้วดู ว้าย เห็ดถอบหนุ่มบ้านทา เออ ดู เน่าหมด พี่น้องเฮ้ย เอ้ย
แค่นี้เนาะ เฒ่าแล้ว โอ้ โต กำลังออกดำกิ๊ด
ถอบใหม่แต๊ๆ <laughs> ทำกระดึบอะ อ้อมแก่น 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 แก่นนี่ไข่ขาว โอ้ อันนี้ขาวโจ๊ะโฟะเนาะ
โจ๊ะ
ขาวโจ๊ะโฟะ เห็ดถอบฮาก <laughs> พอมได้ฮากเลย แก่นนี่สีดึงๆ ไว้นี่ว่า เออ นี่หนุ่มอยู่บ่เฮ้ย นี่
ขาวอยู่เนาะแกเนี่ย
ขาวอยู่ ปอได้ ไป
เอาไป
กินขนมปิ๊กบ้าน
นั่งกินขนมสักกำครับ ฝนตกไหม เย็นขนาดไหน
กำแล้วอะ
ตกเอาเหรอ มีเหรอ ซอกเอาไป ได้สักอันนี้
น้องเอาไปถึงอันกันบ่
มันเคยมีเลยนะพี่เลย ตั้งอ่างไปเลยเนาะ บ้านเฮาเนาะ
กำลังให้ออก กำลังออก เห็ดถอบออกจากเมินแล้วนะต้นเนี่ย ก็เฒ่าแล้วนี่บ่ะ หนุ่มถึงแก่เนาะ
เป็นฮาไปคิงก็มีอยู่เนี่ย
เออ ได้ฮากเลิศ ต้นซากุ้งบ่ะ
ได้ เจ้าเล่นน้ำห้วยดีกว่าน่ะ น้ำห้วยเหมาะขนาดเนาะ น้ำเต็มแดกเลย
เนี่ย น้ำห้วยมันสุด เออ ตอนเราก็มีขนาดนะ เออ กินนี่ก็ห้า ข้ามมาหลาย
ติดก็มาแจ้งกัน
ฮะ พูดนะ วันจันทร์อังคาร พุธ พุธนะจ๊ะ
ออกหมอกนี่ฮู้เรื่องอะเนาะ
เออ ตั้งแต่วันพุธนี่มาไปนี่ ระเบิดเลย คนน่ะระเบิดก่อน ไปไหน ปีนี้พกลูกน้อง ปีนี้เป็นเจ็ด นี่เอาขนมปะ
ไป หาขนมก่อน เดี๋ยวลงไว้ครับ ห้วยก็เหมาะเกิน
ห้วยเหมาะแต่ ก็ดีบาของขึ้นมา หันหอยอ่ะ หันเจ้าหันหอยมันลงไปตั้งอ่างน่ะ นี่ แม่อึ่งน้อยตวง อึ่งแม่ไข่ครับ แม่ไข่
ไหนที่คนเนี่ย โต๊ะ เนี่ย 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 ปะโต๊ะ
แมงบูด
ปี้เจ็บบ่
เจ็บ
น้องมันครบก่อนนี่
น่าจะปะ
ไม่ไงก่อนนี่ แมงบูดอีก
นี่ขึ้น
มันครบเจ็บว่ะ
มันไปครบ อย่างมันก็ส้มโจะโลกับต้น